ในป่าแห่งหนึ่ง มีราชสีห์ตนหนึ่ง ครองป่าใหญ่ เขาเป็นที่น่าเกรงขาม และน่ากลัวต่อสัตว์ต่างๆมากมาย วันหนึ่ง หลังจากที่ราชสีห์กินอาหารเสร็จ ราชสีห์ก็รู้สึกง่วง แล้วก็ผล็อยหลับไป
สิงโตกำลังหลับอยู่ เราไปเล่นสนุกกันดีกว่า
หนูตัวเล็กๆตัวหนึ่ง ได้ผ่านมาเห็นเข้า และได้ลองเข้าไปเล่น คงคิดว่าจะสนุกดี เจ้าหนูมันเริ่มวิ่งขึ้นวิ่งลงบนตัวราชสีห์ แล้วมันก็สไลด์ลงมา ราชสีห์ตื่นขึ้นด้วยความโกรธ
ว่าข้า
จึงจับหนูขึ้นมา
เจ้าตัวกระเปียกแค่นี้เหรอ จะมาช่วยอะไรข้าได้
ราชสีห์ขบขัน ไม่คิดว่าหนูจะมาช่วยราชสีห์อย่างเขาได้ แต่ราชสีห์ก็ปล่อยหนูลงมา
ว่าถ้าเจ้าได้รับความเดือดร้อน ข้าจะขอกลับมาช่วยเจ้าอย่างแน่นอน
หลังจากลั่นวาจาเสร็จ หนูก็รีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว หลายวันต่อมา ราชสีห์ก็ได้เดินเล่นในป่าใหญ่ของเขา นายพรานได้วางกับดักสิงโตเอาไว้ และราชสีห์ก็ติดกับดัก ราชสีห์เริ่มที่จะคำรามเสียงดังเรื่อยๆ
ไม่นะ
สัตว์ทุกตัวรวมไปถึงเจ้าหนูก็ได้ยินเสียงคำรามนั้น
เจ้าราชสีห์ได้รับความเดือดร้อน ข้าต้องรีบไปช่วยเขา รอแป๊บนึงนะเจ้าราชสีห์
เจ้าหนูไม่รอช้า รีบวิ่งเข้าไปที่ตัวสิงโต แล้วรีบกัดเชือกกับดัก หวังว่าเจ้าสิงโตจะรอด แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เจ้าหนูช่วยสิงโตให้รอดพ้นจากกับดักนายพรานได้
คิดเลยว่าเจ้าจะช่วยข้าได้
ราชสีห์ตระหนักว่าหนูตัวเล็กๆก็สามารถช่วยราชสีห์อย่างเขาได้
ข้าบอกแล้วไง ว่าถ้าเจ้าได้รับอันตราย ข้าสัญญาไว้แล้วว่าข้าจะกลับมาช่วยเจ้าในภายหลัง
ข้าขอบคุณเจ้ามากเลยงั้นเจ้าสามารถมาเล่นบนหลังข้าได้
เย้
โอเคนะ
ข้าเล่นบนตัวเจ้าได้แล้วใช่ไหม
ใช่ เป็นแค่ กัน
เจ้าหนูรีบกระโดดขึ้นหลังของราชสีห์ ราชสีห์และเจ้าหนูเป็นเพื่อนกันตลอดกาล
ช่วงขั้นนำเข้าสู่บทเรียน
โชคชัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ เด็กๆกับนิทานของมาสเตอร์เมื่อกี้นะครับ เรื่องอะไรครับ Teacher Picky
ราชสีห์กับหนูค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ราชสีห์ก็คือพระเอกใหญ่ของเรื่องนั่นเอง คือตัวอะไรคะเด็กๆ
ตัวอะไรครับ
สิงโตนั่นเองนะคะ สิงโตคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ใช้คำว่าอะไรคะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ใช้คำว่า lion นั่นเองค่ะ
Lion นะครับ
ค่ะ เด็กๆลองมาสะกดพร้อมกันนะคะ lion ไปกันเลยค่ะ L I O N lion lion สิงโตค่ะ
ครับอ่าวันนี้เดี๋ยวมาสเตอร์จะพามาทำชิ้นงานนี่ก็คือ
ว้าว
เจ้าสิงโตของเรานั่นเองนะครับ
น่ารักจังเลยค่ะมาสเตอร์
ครับวันนี้มาสเตอร์จะพามาทำทรงผมเจ้าสิงโตกันด้วยอะไรครับ
ใบไม้แห้ง้ค่ะ
ใบไม้แห งครับผ มอ่าเด็กๆอยากทำกันแล้วใช่ไหมครับ
อยากมากเลย
ครับเดี๋ยวมาสเตอร์พาไปชมขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์กันก่อนไปกันเลยครับ
เย้ ช่วงสาธิตฮิตทำตาม
ครับมาถึงขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์กันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาจัดแต่งทรงผมเจ้าสิงโตกันด้วยใบไม้แห้งกันนะครับอุปกรณ์แรกของเราเลยนะครับตัวแพทเทิร์นใบงานนะครับผู้ปกครองสามารถปริ้นได้จากลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับมาสเตอร์แนะนำเป็นกระดาษการ์ดนะครับหรือกระดาษร้อยปอนด์นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นสีครับผมสีเทียนหรือสีไม้ก็ได้นะครับและต่อไปนะครับกาวลาเท็กซ์ครับผม อ่าอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายของเรานะครับตัวพระเอกเลยคือใบไม้แห้งนะครับเด็กๆจะเก็บจากใบไม้แห้งในบ้านก็ได้นะครับที่เป็นใบไม้ที่ร่วงลงมาแล้วนะครับนี่ลักษณะเป็นอย่างนี้เลย หรือเก็บตามสวนสาธารณะต่างๆก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไป ชมขั้นตอนวิธีการทำกันเลยครับ
หลังจากที่เด็กๆได้รับใบงานแพทเทิร์นมาแล้วนะคะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเลยค่ะ เราจะใช้สีเทียนนะคะ กระดาษเราจะใช้เป็นสองแผ่นนะคะ แผ่นหนึ่งเป็นแผ่นแพทเทิร์น ส่วนอีกแผ่นหนึ่งเป็นกระดาษเปล่าค่ะ เรามาเริ่มระบายสีกันเลยนะคะ Teacher จะใช้สีน้ำตาลนะคะในการระบายจมูกของเจ้าสิงโต ใช้สีชมพู ระบายหูด้านในของสิงโตค่ะ ใช้สีส้มนะคะ วาดตามขอบโครงหน้าของสิงโตเลยค่ะ แล้วใช้สีเหลือง ระบายด้านในของใบหน้าของสิงโตและหูค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราจะใช้กรรไกรหัวตัดนะคะ มาตัดใบหน้าของสิงโตทั้งหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเตรียมอุปกรณ์ต่อไปเลยนะคะ ให้นำกระดาษเปล่าอีกหนึ่งแผ่นมาค่ะ แล้วก็วาดหน้าสิงโตทับลงไปนะคะ ตามขอบเลย ตำแหน่งนี้นะคะ เราจะมาร์กจุดใบหน้าของสิงโตไว้ เพื่อที่เราจะได้ติดใบไม้ไม่ลึกจนเกินไปค่ะ อย่าลืมไปว่า หน้าสิงโตต้องอยู่กึ่งกลางของกระดาษนะคะ คราวนี้เรามาใส่ทรงผมให้กับสิงโตด้วยใบไม้แห้งที่เราเก็บมากันค่ะ ใบไม้แห้งจะมีหลายลักษณะนะคะ มีทั้งแบบยาว แบบกลม แล้วแต่เด็กๆชอบเลยนะคะ ว่าเราชอบใบไม้รูปร่างแบบไหน ให้ทากาวนะคะไปที่ด้านหลังของใบไม้ แล้วติดลงไป ปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้เข้ามาในรูปร่างของสิงโตที่เราวาดร่างไว้ค่ะ ทับเส้นไปเลยนะคะ แต่ไม่ต้องเข้ามาลึกจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวขนใบหน้าของมันจะสั้น ติดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนแน่นเลยนะคะ ขนสิงโตจะได้ดูฟูๆค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย เราเอาหน้าสิงโตที่เราระบายสีเมื่อสักครู่นี้นะคะ แปะทับลงไปตรงกลางเลย เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ช่วงสรุปท้ายบทเรียน
แต่แล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับผลงานชิ้นนี้สนุกกันไหมครับเด็ก
ค่ะ สนุกมากเลยค่ะมาสเตอร์ป๊อป
ๆครับ
แล้วผลงานชิ้นนี้นะคะ เด็กๆจะได้รับประโยชน์จากการใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จากการปฏิเสธวัสดุธรรมชาตินั่นเองค่ะ
นอกจากจะได้ประโยชน์แบบที่ Teacher Picky บอกเราก็ยังได้ประโยชน์จาก Lion นั่นเองนะครับภาษาอังกฤษก็คือ Lion สะกดพร้อมกันนะครับ L I O N Lion ครับ แปลว่าสิงโตนั่นเอง
ค่ะ เอ๊ะ Teacher Picky กับมาสเตอร์อยากเห็นผลงานของเด็กๆแล้วล่ะสิคะ
ครับมาสเตอร์ก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ให้เด็กๆถ่ายภาพคู่กับผลงานของตัวเอง แล้วส่งมาที่เพจ ศิลปะปฐมวัย โรงเรียนโชคชัยหทัยราษฎร์ครับ
ค่ะที่ขึ้นอยู่ที่ด้านหน้าในตอนนี้เลยนะคะ แล้วข้อคิดที่ได้จากการชมนิทาน การทำผลงานในชิ้นนี้ก็คือ เมื่อเด็กๆโตขึ้นเด็กๆต้องจำไว้เลยนะคะว่า ห้ามดูถูกใครที่ต้อยต่ำกว่านะคะ เพราะว่าบุคคลคนนั้นอาจจะช่วยเหลือเราได้ในที่สุดค่ะ
ครับ
แล้วสำหรับวันนี้นะคะ Teacher กับมาสเตอร์ต้องลากันไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ โชคชัยขอบคุณค่ะ
โชคชัยขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
เจอกันนะครับ